ถ้าคุณหมดพลังรักฟังคลิปนี้ค่ะ อย่าโทษตัวเองนะคะ ความรักที่ผ่านมาอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ความผิดของคุณค่ะ คุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตามที่คุณต้องการ เพราะว่าความรักมันมีปัจจัยหลายอย่าง อาจจะเป็นความเครียดหรือความไม่สมหวังในชีวิตอะไรก็แล้วแต่ แต่ความรักนั้นเป็นเรื่องดีค่ะ เป็นสิ่งสวยงาม คุณไม่ต้องโทษตัวคุณเองค่ะ คุณสามารถที่จะมีความรักที่ดีได้ สิ่งที่ผ่านมาก็ช่วยให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ให้เชื่อว่าความรักจะกลับมาเร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่ามีคนที่ใช่ คนที่ชอบคุณรอคุณอยู่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะมาเอง ขอให้ทำใจสบายๆ แต่งตัวสวยๆ น่ารักน่ารัก ชิลๆ อยากทำอะไรทำแล้วก็มีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวความรักที่ใช่ก็จะกลับมาหาคุณเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ปิ๊งรักใหม่วัย 50 ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ